Case Study โปรแกรม smartbiz payroll บริษัทดีและเก่งจำกัดนะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง มีเงินเพิ่มคือเบี้ยขยัน เป็นรายได้ที่ได้เพียงบางเดือนไม่ได้รับทุกเดือน เราก็จะมาบันทึก เอ่อ เงินเพิ่มของบริษัทดีและเก่งกันนะคะ ไปที่ฐานข้อมูล เพิ่มแก้ไขรายการเงินเพิ่ม ในที่นี้นะคะ เราก็จะแก้ไข เอ่อ เอ ที ที เบี้ยขยันนะคะ กด เอฟ สอง เพื่อทำการแก้ไขค่ะ รหัส เอ ที ที ชื่อภาษาไทยเบี้ยขยัน ชื่อภาษาไทยสอง เอ ที ที อี เอ็น ดี จัดอยู่ในประเภทเบี้ยขยันนะคะ เชื่อมโยงการลงบัญชี ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Enter เราก็จะได้เป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ คำนวณภาษีเราจะคำนวณแบบ T คือเงินเพิ่มประจำแต่ไม่ได้รับตลอดทั้งปีภาษีนำมาคำนวณเฉพาะเดือนนั้นนะคะ การปัดเศษสตางค์เราจะเปลี่ยนจาก N เป็น T เพื่อปัดเศษเป็นบาทนะคะ แสดงรายการนี้หรือไม่เป็น Y คำนวณเพิ่มก่อนคำนวณภาษี Y เพิ่มก่อนคำนวณประกันสังคม N เพิ่มก่อนคำนวณกองทุน N คำนวณยอดนำเข้าธนาคาร Y เงื่อนไขการหักภาษีเงินได้ หนึ่ง นำออกไปนำไปออกรายงานกทยี่สิบ N เราก็จะบันทึกหน้าที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปหน้าที่สองนะคะ เราก็จะไม่ทำการบันทึกนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการบันทึกเงินเพิ่มเบี้ยขยันของบริษัทดีและเก่งค่ะ